เออประดาเก่ง
รอแป๊บ
Remember ไหม ค่ะ ขอทิชชู่ด้วยนะคะ คม
โอ้ยถูกแล้ว
จับจ้า อันดาไปเที่ยวไหมครับ
ไปค่ะ
ไปครับ
ไปครับ
โอเค วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ
ไปทะเลค่ะ
โอ้อยากไปมากไหม
ไป
ไปเล่นอะไรเอ่ย ไปเล่นทะเล
ทะเล
โอเค let's go ไป สวัสดีค่ะ ช่วงปิดเทอมของเด็กๆนะคะ ครอบครัวเราก็จะพาไปเที่ยวกันในช่วงปิดเทอมนี้นะคะ รอบนี้เราจะพาไปเที่ยวหัวหินนะคะ ไปพักที่เชอราตันซึ่งเขากำลัง renovate ใหม่ เสร็จแล้วด้วยกิจกรรมเด็กๆเยอะมากมาย อันดาอยากไปเที่ยวไหม
ไปค่ะ
อุ้ยพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับสิ
พร้อมค่ะ
โอเค และตอนนี้นะคะ ระหว่างที่เราเดินทางไปเชอราตัน เราจะพาทุกคนไปกินอาหารที่ร้านนาตาติ๋วนะคะ อยู่เพชรบุรีตรงนี้เอง ซึ่งไม่ได้ห่างจากโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไง สมคำล่ำลือไหม ตามกันไปเลยค่ะ ขนาดยังไม่ทำดูแบบน่ากินขนาดนี้ถ้า อ๋อ นี่ก็ออกครัวเมนูทอดมันกุ้งนะคะ ส้มตำปูม้า อันนี้คือนะคะ กุ้งลายเสือค่ะ
ฮัลโหลเกมนะ
อือหือ ใช้ได้เลย
ดาวไหมครับ เอาไหมครับ มีเรา
เป็นยังไงคะเอวา
เที่ยว
รสชาติดีไหมคะ
ไปวันแรกก็คือ
ไม่ดีจ้ะ
อันนี้ก็ห้องของ นี่มีวิวอย่างนี้เลยจ้ะ ตอนนี้เรามาถึงเชอราตันแล้วนะคะ เชอราตันที่หัวหินค่ะ ที่นี่ก็มี Kids Club ที่ renovate ใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ห้องเราก็ติดวิวสระเลยค่ะ อยู่ชั้น 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นว่าเราจะว่ายน้ำไหมใครจะไปว่ายน้ำยกมือขึ้น
เอวา
เอวาว่ายน้ำคนเดียวเหรอ อันดาว่ายน้ำไหม
นี่คืออะไร
โทรศัพท์ครับ เราเล่นไม่ได้นะคะ เราจะไปว่ายน้ำไหม อันดามีชุดไหม
ไม่
แล้วทำอะไรอีก หิวไหม
หิว
หิวอะไรอะคะ
หิวข้าว
หิวข้าว โอ้ยตายแล้วลูก เพิ่งกินข้าวมานะลูกนะ
เอาทำไม
คลิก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 ได้ไหม
จ้า
ไม่ได้เลยเหรอ อ่ะลองพยายามไป ไปด้วยกัน ไป ไปเลย ไปเลย นี่ไง นี่ไงอ่ะไปเลย ไป หนึ่ง สอง สามไปเลย บุ้ม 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 หนึ่ง สอง สามปึ๊บ เข้ามา เออ เก่งมาก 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 ไอ้วาคลิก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  ไหนไอ้วาลอยไงปลาดาวปลาดาว ปลาดาวปลาดาวปลาดาว ปลาดาวนี่ปลาดาว ปลาดาว เออปลาดาวปลาดาวเก่งมาก ไอ้วาเก่งมาก เอาสีอะไรคะไอ้วา
สีชมพูค่ะ
บอก
เราใส่ดินแต่ว่าแค่ขอบตรงนี้ก็ได้นี่หนูเห็นขอบตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้
ไม่ว่านิวอ่ะ นี่ไงอันดาเทมแล้ว
ชื่อที่กระถางตัวเองก็ได้นะคะ
ว้าว
มาเล่น ไหนอะบอล อ๋อนี่คุณมีโกอยู่นี่นะ เฮ้ยเอมานี่ป๊าป๊า นี่เลย
ครับ
แล้ว รอพี่เขาต่อก่อนนะลูกนะ จริงดิ ก่อนอันดาออกมาก่อนเจ๊ลงอยู่อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ลงมาได้แล้ว
เอาลงมาเลย ไปเลย
หนูไม่อยากจับอ่ะ
นี่ตรงนี้ เอาสู้สู้ ฮึบ ฮึบยกขาขึ้น ยกขาขึ้น เอาใกล้ๆสิ
ขับ
ข้างในในที่ขับก็ยังไม่เปิดเลย
น้องอะไรครับ ดังๆหน่อย
น้องเซน
น้องเซน
น้องเซนครับ
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย
ครับหนูชื่ออะไรคะ
เอวา
บอกเพื่อนสิคะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเอวาค่ะ
อันดา
มีนะคะ
พร้อมไหมคะเอวา
พร้อมค่ะ
Remember ไหม
ตักอีก
นะ
นี่
เต็มหน้านั้นเลย ใช่แค่โรยเฉยๆลูก โรยเฉยๆค่ะ ใช่ใช่ใช่กระจายกระจายให้ทั่วเลยลูก นี่ ให้น้องทำบ้างดิ
ทำไม
วางทีละชิ้นอย่างนี้ใช่ไหม เอาสับปะรดวาง
วางของพ่อ
เข้าเตาเลยใช่ไหมคะ
เปิดเลยคนละข้างเร็ว เพียงดี
น่ากินไหมคะ ขอทิชชู่ด้วยนะคะ ใครทำพิซซ่าคะ
เอวา
ช่วยกันทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินหรือยัง ชิมหรือยัง
กิน
โอ้โหชิมทิพย์อีกแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวแม่อูลองชิมดูนะ ว่าใช้ได้ไหม โอเคไหม
จากส้มค่ะทานได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ของข้างไหนก็ได้นะ
ได้ค่ะดูนะคะลูกสาวบอกว่าฝีมือเอวาค่ะ
โอ้ถูกมาก
กลับด้าน
รีบกิน
โอเค บอกมือบอกมือ บอกมืออันดาบอกมือบ๊ายบายด้วย สนุกไหมครับ เดี๋ยวอยู่ใกล้ลูกมาอือหืออือหืออือหือ
เออจ้า รักเอวานะ
ดูมาแล้วเราไปดูบ้าง
แม่รองเท้าอยู่